ในเรื่องของการเกษตรนะครับ มันก็สิแยกหลักใหญ่ๆเลยอยู่ สองแบบก็คือ พืชกับสัตว์นะครับ แล้วต้นทุนส่วนมากเนี่ยเกือบสิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยก็อยู่ที่อาหารนะครับ ในส่วนของสัตว์เนี่ยก็เป็นอาหารสัตว์ ในส่วนของพืชก็สิเป็นพวกปุ๋ยต่างๆนะครับ ถ้าเรา เฮ็ดเองได้ มันก็เป็นการที่ลดต้นทุนได้มหาศาลเลยนะครับ อย่างเช่นพวกอาหารสัตว์ต่างๆเนี่ย เราก็สามารถ เฮ็ดเองได้ เอ่อ ใช้วัตถุดิบใช้อิหยังที่อยู่ในสวนเราได้นะครับ มันก็มีหลากหลายสูตรหลากหลายอิหยังอยู่ที่เราสิเลือกใช้นะครับ ในประเด็นของพืชเนี่ย ก็สิเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักจั่งซี้ ปุ๋ยเคมีต่างๆก็กระสอบละเป็นพันแล้วซุมื้อนี้นะครับ คันเราเฮ็ดใช้เองได้เนี่ย เฮ็ดปุ๋ยใช้เองได้เนี่ย มันก็สิเป็นการ ลดต้นทุนได้ หลายเลยนะครับ ลดต้นทุนได้มหาศาลเลยนะครับ มื้อนี้เราก็เลยว่า สิมาหมักปุ๋ย นะครับ ก็เป็นปุ๋ยคอกหมักนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามีขั้นตอนอิหยังแหน่นะครับ อย่างแรกก็คือ ปุ๋ยคอกนะครับ ก็จะเป็นขี้งัวขี้ควายเรานะครับ อย่างที่สองก็จะเป็นในส่วนของแกลบนะครับ เป็นแกลบเก่าแกลบใหม่ก็ได้นะครับ อย่างที่สามก็สิเป็นในส่วนของห้ำนะครับ เราก็สิเอาห้ำหว่านบางๆ แล้วเราก็สิคนให้มันเข้ากันก่อน หายใจแห้งเลย เมื่อเฮา คนวัตถุดิบเข้ากันแล้วนะครับ มันก็สิมี อันนี้ น้ำหมักรสจืดเฮานะครับเป็น จุลินทรีย์นอกกล้วยเฮา อันนี้ก็เป็น น้ำตาลนะครับที่เฮาละลายน้ำมาแล้ว เฮาก็สิมาผสมน้ำ เพื่อเอาไปราด นะครับให้มัน เขาบอกว่าตามหลักการให้ความชื้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พะนะ ก็คือ บอกแบบไทยบ้านเฮาก็คือ พอเฮาผสมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเฮามาปั้นเอามาบีบเนี่ย บ่ให้น้ำมันไหลออกมือ ถ้าน้ำไหลออกแสดงว่า ความชื้นมันหลายโพดนะครับจุลินทรีย์ก็สิทำงานบ่ดี มันก็สิย่อยช้านะครับ คันปั้นมาแล้วปุ๊บ มันบ่มีน้ำแล้วก็ เฮาแบะออกมันมันบ่เป็นก้อนนะ ก็แสดงว่ามันแห้งโพด จุลินทรีย์ก็ ทำงานบ่ดีคือกันนะครับเฮาก็ปั้น ที่พอดีก็คือปั้นให้มันเป็นก้อนได้แต่ว่าบ่ให้น้ำถึงกับน้ำย่อยนะครับ อันนี้เฮาก็สิ เป็นขั้นตอนที่เอาจุลินทรีย์ ไปลง ให้มันซอยเฮาย่อยนะครับสำหรับการผสมจุลินทรีย์นะครับ บัวที่ยายเฮ็ดอยู่เนี่ยก็เป็นบัวประมาณ สิบลิตรนะครับ จุลินทรีย์กับน้ำตาลเนี่ยยายสิใส่ซ้ำกันก็คือประมาณ สามถึงสี่ ช้อน นะครับ สามถึงสี่ ช้อน ใส่ในบัว แล้วยายก็สิหดไปเลยนะครับ เป็นการเติมจุลินทรีย์ให้มันไปย่อยนะครับ พอหด ทั่วแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มา คลุกเข้ากันอีกรอบนึงนะครับแล้วก็มาปั้นเบิ่งว่ามันได้ทีไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกำเบิ้งว่าได้ที่ไป นะครับ กำแน่นๆเลยอันนี้น้ำบ่ไหลนะครับถือว่า น้ำบ่เยอะ แบะออกนะครับยังแตกอยู่ ถือว่าความชื้นยังบ่ถึงนะครับจุลินทรีย์ยังทำงานได้บ่เต็มที่นะครับเดี๋ยวเราสิเติมน้ำไปอีกจักหน่อยนะครับ ยังแตกอยู่ รอบนี้นะครับกำแน่นๆนะครับ น้ำบ่ไหล ปล่อย เป็นก้อนนะครับอันนี้คือ ความชื้นที่ เหมาะสมที่จุลินทรีย์ สิขยายตัวได้เร็วที่สุดจุลินทรีย์จะทำงานได้ดีนะครับมันก็สิ ย่อยได้เร็ว นะครับ แล้ว โดนปานใดเขาจังสิใช้ได้นะครับบัดนี้ ตามหลักการอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสี่มื้อนะครับแต่ว่า เราก็ต้องมาเบิ่งว่า มันยังมีความร้อนอยู่ในกองปุ๋ยหรือเปล่านะครับ ถึงสิฮอดเจ็ดมื้อแล้วเรามาเบิ่งปุ๊บ เอามือจกเข้าไปในกองเนี่ย คันมันยังมีความร้อนอยู่น่ะ ก็ยังใช้บ่ได้นะครับหรือว่ามันยังชื้นอยู่เนี่ยก็ยังใช้บ่ได้ นะครับเราก็คือต้อง รอให้มันเย็นก่อนก็คือจุลินทรีย์ทำงานเรียบร้อยแล้วย่อยเรียบร้อยแล้วมันก็สิ เซาสร้างแก๊สเซาสร้างความร้อนมันก็สิค่อยเย็นลงเฮาถึงสิใช้ได้นะครับ แล้วบัดนี้คันเฮาอยากให้มัน เป็นไวขึ้นน่ะ เฮาก็ต้องมากลับกองปุ๋ยอะซุมื้อนะครับ ที่ผมเคยเฮ็ดมาก็ประมาณเจ็ดมื้อแปดมื้อนี่แหละมันก็สิ มันก็สิเซาร้อนแล้วแล้วมันก็สิ มีความแห้งได้ทีนะครับแต่บางเทื่อมื้อนึงผมก็มากลับกองทั้งเทื่อสองมื้อก็ยังกลับกองก็ได้บ่เป็นหยังนะครับ อันนี้คือ วิธีการเฮ็ด ปุ๋ยคอกหมักง่ายๆเลยนะครับเฮ็ดปุ๋ยใส่เอง เดี๋ยวผมก็สิได้เอาผ้ามาคลุมไว้นะครับ เอาผ้ามาคลุม แล้วก็บ่ให้ถูกแดดนำนะครับอันนี้ป่าเฮาต้นไม้เฮาก็เริ่มใหญ่แล้วเฮาเลยมาเฮ็ดในร่องป่า มันก็สิ ช่วยลดในการของเปอร์เซ็นต์การถูกแดดไปนำนะครับ โอเคเดี๋ยวเฮา จะมาติดตามเบิ่งมื้อที่มันพร้อมใช้งานนะครับว่า มันสิมีลักษณะเป็นจั่งใดมันสิย่อยแล้วเป็นจั่งใดนะครับ